วันนี้ขนุน Channel ขอเสนอ ปู่ซ่าหลานจอมซน เอาใจสายคาเฟ่ feel รักธรรมชาติ ต้องยกแก๊งมาที่นี่กันเลย ตามธรรมชาติ Cafe and Farm อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ผู้ใหญ่ชอบเด็กๆว้าวุ่น คาเฟ่นี้ให้นำน้องหมาคู่ใจเข้ามาเที่ยวได้ด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มาร้านกาแฟไม่ได้มีเพียงกาแฟอย่างเดียว ท่านจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและน้องๆสัตว์ต่างๆ น่ารัก
สรุปว่าฉันเป็นแพะหรือเป็นแกะกันแน่วะเนี่ย
ที่มีทั้งแพะ แกะ กวาง ไก่ต๊อกต๊อกต๊อก ทางคาเฟ่จัดชุดให้อาหารสัตว์ชุดละเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น น้องๆอิ่มครบทุกตัวแน่นอน
Dog,
ไม่ว่าจะเป็นแกะแพะกระต่ายม้า
dog, hey dog.
ไก่เต่านกนกยุงปลา เอาเป็นว่ามาที่นี่ที่เดียวครบจบจริงๆ
โน้ตที่บ้านมีแบะหรือยังโน้ต
ห่านก็มีและเต่า
เฮ้พวกนายอย่ามาแย่งฉันกินสิ
ยังมีนกอีกมากมายที่มีให้น้องๆหนูๆได้ชมให้อาหารสัตว์ทั้งหลายกันอย่างเต็มอิ่ม วันนี้เรามีแขกรับเชิญแบบบังเอิญคือน้องต้นกล้ามาร่วมทางขบวนรถไฟกับเราด้วย นอกจากนั้นยังมีโซนขายของตลาดมินิด้านนอกอยู่รอบๆบึงมีทั้งของกิน
นี่ไม่ได้เที่ยวนะแค่อากาศมันร้อน
รถไฟรางก็จะวิ่งรอบๆพาเด็กๆไปเที่ยวที่ต่างๆ รับรองถูกใจแน่นอน หลังจากนั้นแวะมาให้อาหารห่านโซนด้านนอกกับพี่ต้นกล้ากันสักหน่อย และพาปู่จ๋าไปเดินเล่นดูน้องควายเผือกเล่นน้ำแบบนี้ล่ะครับ
พวกโน้ตอย่าแซวเรานะเราร้อน
ที่นี่ยังมีโซนของเล่นของที่ระลึกมุมระบายสีให้กับน้องๆหนูๆ บอกเลยว่ามาที่นี่ครบจบที่เดียวสนุกแน่นอน ตามธรรมชาติ Cafe and Farm จังหวัดราชบุรี
อย่าลืมกดติดตามเพจพ่อหนุนเป็นช่างภาพกันด้วยนะจ๊ะ และแซนด์วิชบ้านน้องขนุนนะจ๊ะ